สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับกับผมตามเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดวันที่ สิบเอ็ด นะครับ เดือน สิบเอ็ด นะครับ กับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับผมก่อนอื่นไปฟังคำเตือนนะครับคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ ครับผมเราไปดูผลนะครับงวดวันที่เก้าที่ผ่านมานะครับ <laughs> วันที่เก้าที่ผ่านมานะครับ วันที่เก้าที่ผ่านมานะครับ ผมได้เด่นที่เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับ สูตรจริงถ้าสูตรจริงเน้นๆได้เลยนะครับ สูตรจริงอันนี้สุดสูตรจริงของผมนะ ผมได้เจ็ด ผมได้เจ็ดกับเจ็ดนะครับ ผมกลัวแก้กลัวเจ็ดจะกลายเป็นหนึ่งนะครับ ผมก็เลย ชุดนี้ผมก็เลยกันเป็นหนึ่งให้นะครับ ครับผม นี่ สุดจริงผมได้เจ็ดนะครับ ได้มาแบบเบิ้ลนะครับ เน้นได้เลยนะครับ เน้นได้เลยนะครับ ดูนะครับ หกสี่ ห้าสี่ เจ็ดหก เจ็ดสี่ แค่นั้น แค่นั้นเอง ผมก็ ไม่ค่อยเชื่อใน สูตรของตัวเองเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยต้องกันหนึ่งไว้ให้นะครับ เพราะว่ามันก็จะชอบมาเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ผมผลที่ออกนะครับ สามหนึ่งหก สาม เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เราได้ตรงๆ เจ็ดสี่ เราได้ตรงๆ ไม่ต้องกลับ นะครับ ครับผม ส่วนสาม สาม ส่วนหนึ่ง สามหนึ่ง ผมก็ไม่ได้จับไปให้นะครับ เลขมันเยอะไม่เป็นไร นะครับ ครับ ส่วนหก ส่วนหกสาม ผม หกสาม อืม ถ้าผมจะทำไม่ให้เป็นตัวนี้ ผมก็มันจะเยอะเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าตัวเด่นมาก็โอเคนะครับ มีเข้าทั้งเด่นแล้วเข้าก็เข้าทั้ง <coughs> ตัวจับนะครับ ครับผม ครับผม ก็จะยินดีนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ครับผม คนที่ไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ สู้ต่อนะครับ ครับผม เลขผมอาจจะเยอะนะครับ ผมก็ตามทุกครั้งนะครับที่ผมบอกนะครับเลขผมเยอะก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะติดไว้นะครับก็ดูแค่แนวทางแค่ เป็นเป็นเป็นแนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเป็น ดูเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบใช้อาจารย์ใหญ่นะครับ ว่า <coughs> มันตรงกันไหมสำหรับ อันที่เน้นนะครับ ที่สำหรับสายเน้นนะครับเน้นที่ไม่ชอบเลขเยอะนะครับ ครับผมงวดวันที่สิบเอ็ดนะครับ ผม วันที่สิบเอ็ดนะครับผมก็ได้ตามเคยนะครับ ผมผมก็จะได้ตัวรูด สุดผมสุดนี้งวดนี้ผมได้ศูนย์นะครับ เด่นที่ศูนย์นะครับรองหนึ่งนะครับ แต่ผมกันให้เจ็ดเหมือนเดิมนะครับหนึ่งกับเจ็ดนะครับ แต่ไม่ แต่ถ้า ถ้าสายรูดสายวิ่งก็ รูดต้องรูดสามตัวนะครับ ถ้าไม่รูดสามตัวก็ถ้าอยากเล่นก็เล่นตัวที่ผมจับไว้ให้นะครับเพราะว่า น่าจะมีครบนะครับน่าจะมีครบนะครับ ตัวกันน่าจะมีครบนะครับเป็นตัวกันนะครับเจ็ดก็จะมีอยู่นี่ตรงนี้นะครับ ครับผม ตัวเด่นนะครับในชุดวินของผมนะครับผมมีศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด แต่ผม ผมก็เอามารวมจับไว้ให้ตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบเลขสี่ตัวก็สามารถจับเอาในชุดวินได้เลยนะครับ นะครับ อ่าดาววีนะครับดาวดาวโจรวีนะครับเมื่อคืนนะครับ เข้าสามตัวนะครับ นะครับเจ็ดแปดแปด ดาววีนะครับ ดาววีเจ็ดแปดแปด ก็ ผมก็ไม่ได้จับนะครับผมก็ไม่ได้เล่นผมไม่ได้เล่นไอ้หุ้นนะครับ ครับผม ครับผมตามนี้นะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับ ตามนี้ผมผมจะไม่อธิบาย ยาวยืดยาวนะครับ ส่วนเลขทูปก็ติดไว้นะครับติดไว้เผื่อเผื่อเผื่อมันมานะครับเผื่อมันมานะครับ เพราะว่าผมจะชอบเป็นตลอด เลขทูปงวดนั้นเข้าสี่ตัวไอ้เข้าสามตัวนะครับ ติดไว้นะครับหนึ่งบาทนะครับติดไว้ได้เลยนะครับเลขทูปนะครับ ตามนี้นะครับครับผม อ่า ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งแปดนะครับแต่ผมขีดค่าไป ใครถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชื่นชอบก็ตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ มองเห็นไหมครับ เห็นกันไหมครับ ผมซูมให้นะครับ ซูมเดี๋ยวก็จะไม่เห็น ไม่เห็นหมดนะครับ ครับโอเคนะครับก่อนออกไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ